น้ำครับ อุ้ย อือ เออมาดู ปีศาจม้าน้ำ เออ โอ้พระเจ้ามีสัตว์ประหลาดมาน้ำนี่ คนมาช่วย นี่คือ โอ้ยเจะสัตว์ประหลาด
งูใหญ่มาแล้ว
มือใหญ่ ปีศาจมาน้ำโลกคอน
หน้าแม่หน้าแม่
โอ้พระเจ้ามีสัตว์ประหลาดนี่
มาแม่
ไหนสัตว์ประหลาด
มา แม่ มาแม่ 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 มาแม่แก มาแม่ มาแม่แม่
นี่คือเจ้าสัตว์ประหลาดมาหนู เอ้ยจะปูม้าม เอ้ยกับเจ้ากุ้งน้ำอ่ะ กุ้งน้ำสองตัวกับปูดำเอ้ย นี่คือเจ้าสัตว์ประหลาดข้านอน เล่นกองนี้กันเถอะ นี่คือ เจ้าสัตว์ประหลาดบ้า สัตว์ประหลาดกบ สัตว์ประหลาดกบอันนี้นะ นี่คือเจ้าสัตว์ประหลาดกบ ประหลาดกบเห็นไหมสัตว์ประหลาดกบ มีสองตัวเลย สัตว์ประหลาดกบเห็นไหม เห็นไหมเจ้าสัตว์ประหลาดกบ
งูเล็ก
มีสองตัว
งูเล็กไอ้กัดหรอก
สัตว์ประหลาดกบมีสองตัว
งูงูเล็กน่ะ
ตัวหนึ่งมันโดนติดไว้
งูเล็ก
ส่วนอีกตัวหนึ่งมันก็โดนติดไว้ในฟาง
มันแค่ นิดเดียวนี่เห็นไหม
ปีศาจกบ
นี่ หนูเอาก้างออกก่อน อันกินไม่ได้หนูทอดก่อนหนูทอดงูเล็กก่อน
เอ้ย ตัวหนึ่งก็ใช้การที่จะ โยนได้นั่นเอง ที่เอามาผสมกันเป็น